อาค่ะพี่น้องเอ้ยมาสั่นนะคะเนาะมาสั่นเอามาอีกเด้อจักรอบนะมาสั่นเนาะส้มผูมาสั่นทับทิมจานมาสั่นนะคะเนาะเอ้าก็เป็นตะแซ่บตะแซ่บนะคะมาสั่นเพิ่นตั้งป้ายไว้มาสั่นนครราชสีมามาสั่นพี่น้องมาสั่นบูแต่ละบูมาสั่นคะจะมีซื้อป้ายมาสั่นมาจากจังหวัดใดเด้อพี่น้องมาสั่นบักซีดากับมีพี่น้องเอ้ยมาสั่นโอ๊ตมันเป็นฝรั่งกับส้มผูส้มผู นะคะมาสั่นเอ้าบักท่านก็มีพี่น้องเอ้ยสั่นบักท่านเฮา บักท่านก็คือบักบักโอ้ยบักพุทราเด้อบักพุทราใหญ่พี่น้องเอ้ยนะคะเนาะบ่พออีกว่าสัตว์สตรอเบอรี่ก็มีพี่น้องเอ้ยนะคะเนาะเอานะคะก็เป็นตาแซ่บตาแซ่บภาษาพี่น้องอ่ะตักไปเบิ่งต่อเนาะ อ้าวพี่น้องเอ้ยว่าสัตว์เนาะสัตว์เกี๊ยวกุ้งเกี๊ยวกุ้งก็มีเด้อว่าสัตว์เกี๊ยวกุ้งเกี๊ยวกุ้งภาษาโปรโมชั่นภาษาห้าสินแถมฟรีหนึ่งภาษาสิบสินแถมฟรีสองเด้อว่าสัตว์ อ้าวบักม่วงก็มีพี่น้องเอ้ยบักม่วงว่าสัตว์บักม่วงอ้าวแต่บักม่วงเบาก็ห้อยไว้บักม่วงหนักก็ว่างไว้เด้อพี่น้องว่าสัตว์เนาะสัตว์อ้าวนี่ก็คือบักม่วงเบาว่าสัตว์เบาตัวมันหอยตรงเต็งพี่น้องว่าสัตว์เนาะอ้าวตัวนี้มันหนักเนาะว่าสัตว์เนาะอ๋อมีทั้งดองบ่ดองว่าสัตว์มีแจวพอว่าสัตว์แจวขมแจวสมว่าสัตว์เนาะเอ้า คนคนคนสัตว์จะเอาเอาเป็นน้ำบ่หรือจะเอาเป็น อ้าวบ่ธรรมดาพี่น้องก็ขายแจวพอพี่น้องเอ้ยอ้าว แจวก็ขายว่าสันเนาะอ้าวมันหน่วยยังเนาะวันนี้คือเป็นตาแสบตัวพี่น้องเลยนะคะเนาะอ้าวบักนัดก็มีว่าสันบักนัดผู้แร่ว่าสันก็ได้หน่วยหน่อยๆมาซาบ่ขี้ขลาดปอกแต่โอ้ยว่าสันว่าแต่ปอกต้องเสียขายเนาะพี่น้องเนาะว่าสันเอ้า ไปต่อว่าสันพี่น้องเอ้ยว่าสันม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 ันว่าสันเนาะเอ้ามันมันมันว่าสันมันว่าสันเอ้าไปตาแสบตาแสบพี่น้องเอ้ยนะคะเนาะ อันนี้ มีบัตรเพิดสันเอ้าหม้อแกงขนมหม้อแกงพี่น้องเนาะแล้วก็มีวุ้นมีวุ้นมาสันนะคะเนาะขนมแม่หม้อแกงสันเพชรนภาว่าสันเนาะ อ้าวว่าสันนะคะถูกหลักอนามัยสันของแสบของนัวของแสบว่าสันเนาะ มีเบิร์ดว่าสันเนาะเอาขนมว่าสัน เอาเพิ่นโรตีกรอบเป็นบ่เอาเขาก็บ่จักว่าสันนางเร็กก็มีพี่น้องเอ้ย นางเร็กก็มีว่าสันนะคะเอา ทองม้วนก็มีพี่น้องเอ้ยว่าสันนะคะเนาะโอ้ยมันจะแสบหลายว่าสันเนาะเอาใส่กรอกอีสานใส่กรอกอีสานหมู ว่าสันมีทั้งหมูใส่อ้วก็มีว่าสัน ใส่อ้วใส่หยังว่าสันนะคะสามสินห้าสิบหนึ่งสินห้าบาท เอาเป็นตาแสบอีกพี่น้องเอ้ยว่าสันนะพุ่นเขาเอื้อว่าสันแบบพี่ก็มีว่าสันนะคะเนาะพุ่น นี่ตอนนี้ว่าคะเนาะนั่นเป็นตาแสบตาแสบพี่น้องเอ้ยคอละห้าบาทพี่น้องเอ้ยว่าสันขายถูกๆขายบ่แพงพี่น้องเอ้ย เอาแซวก็แซ่บแซ่บเป็นตาแสบก็พุ่นพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ อืมลูกชิ้นจัมโบ้ก็มีพี่น้องโอ้ยพุ่น อันบางอย่างใหญ่พุ่นนะ ลูกชิ้นจัมโบ้พี่น้องเอ้ยว่าสันเพื่อโอ้ยว่าสัน ทางใดเนาะว่าสันลูกชิ้นจัมโบ้พี่น้องเอ้ยป๊าดว่าสัน ลูกชิ้นบัวว่าสันโอ้ชิ้นเนื้อหมูว่าสันจัมโบ้อย่างดีว่าสันปั่นด้วยมือว่าสันหน่วยละสามสิบบาทพี่น้องโอ้ย ป๊าดว่าสันพี่น้องเลย อ้าวปลาเส้นปลากายก็มีว่าสันสี่สิบว่าสันสามเส้น ร้อยว่าสันเนาะ ปลาว่าสันก็เป็นตาแสบพี่น้องเอ้ย เด้อว่าสั่น อ้าวสิพายหมองไม้เด้อพี่น้องว่าสั่นนะไปไปนำไปหมองไม้เนาะ ปาดอันนี้เขาเอิ้นหยังพี่น้องว่าสั่นเนาะก็เขียนแต่อยู่ในเมืองนอกเนาะพี่น้องเนาะค่ะเนาะปาดช็อกโกแลตช็อกโกแลตช็อกโกแลตว่าสั่นพี่น้องช็อกโกแลตเป็นแท่งเป็นแท่งกับสตรอเบอรี่ว่าสั่นซุปน้ำเสียมแม่นบ่เขาเอิ้นว่าสั่นค่ะพี่น้องว่าสั่นเนาะ ปาดว่าสั่นแค่โอ้ยว่าสั่น เอาคือเป็นตาแซ่บแต่พี่น้องเอ้ยนะคะเนาะว่าสั่นเอา ไม่ละสามสิบพี่น้องว่าสั่นค่ะเนาะเอา เด้อว่าสั่นครับไปซุปไปซุปไปซุปจะเป็นซุปหยังล่ะน้ำเสียมแม่นบ่เป็นตะหวานเนาะพี่น้องว่าค่ะเนาะว่าสั่นแข็งบ่เนาะว่าสั่นข่อยเห็นแต่อยู่ในอัน เอ้าว่าสั่นพุ่นน่ะ ป้าดว่าสั่นเป็นตาเฮ็ดเป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ยว่าสั่น เอาไปมานี่ พุ่นน่ะอ้าวว่าสั่น โอ้ยตั้งเสียบกะโลกะเรว่าสั่นอ้าวตาแซ่บของแซ่บของแซ่บของนัวว่าสั่นพุ่นน่ะโอ้ยพุ่นน่ะ เอ้า เด้อว่าสั่นเอาไปหานใหม่เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่าสั่นเนาะ เอาอันนี้เขาเอิ้นข้าวกล้องเด้อว่าสั่นเนาะข้าวกล้องว่าสั่น ข้าวกล้องว่าสั่นเนาะค่ะเนาะว่าสั่นเอา ข้าวกล้องผสมธัญพืชว่าสั่นอบกรอบว่าสั่นเนาะกรอบกรอบกรอบพี่น้องว่าสั่นเนาะของแซ่บของนัวอีกแล้วว่าสั่นเนาะอ้าวมี ข้าวกล้องว่าสั่น ขาวข้าวกล้องว่าสั่น แดงมันปูนะคะว่าสั่นเนาะเอา อบแค่นว่าสั่น อบอบแค่นทอดเด้อพี่น้องค่ะเนาะเอาเอาไปตาแซ่บตาแซ่บคือเก่าว่าสั่นเนาะเอา น้ำตาลว่าสั่นน้ำตาลสดมะพร้าวน้ำหอมพี่น้องโอ้ยอันนี้ก็เป็นตาแซ่บอีกแล้วพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็เป็นตาแซ่บตาแซ่บอีกแล้วพี่น้องเอาเด้อว่าสั่นเอาน้ำตาลสดก็มีพี่น้องเอ้ยน้ำมะพร้าวว่าสั่นเนาะ เอาอันนี้ก็เป็นตาแซ่บสั่นเอา เด้อว่าสั่นนะขอบคุณหลายๆเด้อว่าสั่นพี่น้องว่าสั่นขอจบกันเด้อสั่นเดี๋ยวจะพาไปชมใหม่เด้อพี่น้องว่าสั่นขอบคุณหลายๆค่ะว่าสั่น ขอบคุณที่รับชมนะคะ